อะไรกันเฮียตกอะไรอีกแล้ว ฮะท่านท่านอาจารย์
โอ้อายเขา
ไหนดูดิโอ้โหนี่นี่นี่เรามาลักดูเหยื่อนะครับ ดูเหยื่อจนแปะนะ ตับเฉยๆเลยเนี่ยไม่ต้องหมักอะไรเลยไง
ไม่มา
เฮ้ยตับเหล็กหรืออะไรเนี่ย
ตับธรรมดา
นี่ครับตับหมูธรรมดานะครับดูง่ายๆ นี่ นี่ครับ ง่ายๆครับตับหมูธรรมดา
ไข่อยู่นู้นก็ตกว่ะ
แล้วก็ทุนนี่ครับรองเท้าแตะนะครับนี่ง่ายๆครับ
มันจะหอน
อือหือ
หายเขา
ไหนดูดิดูผลงานดิ อืมหนักหน่วงว่ะ โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วครับ โอ้โหที่งี้ก็ไม่โทรชวนแต่เช้าอ่ะ
กูหากูไม่ได้กินว่าตกเลยกูไม่รู้ไปไหน
โอ้โหเราก็มัวไปดูนาโอ้โหเฮ้ย ดูนี่ครับ ตก
กินแถวนี้ทั้งนั้นเลยตก
นานยังเนี่ยจาน
เนี่ยตกแถวนี้สิบกว่าตัวนะ
โอ้โหเฮ้ยไซส์สวยนะ
ลงสิบที่สิบกว่าตัว
ก็เล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับ โอ้โหกำลังแกงเลยนะครับนี่ชูชีสารพัด นี่ละมาดูนี่เดี๋ยวมาดูจานตกเลย สวยนะเนี่ยไซส์อย่างเงี้ยกำลังกินเลยอะ
โหนั้นแขนอับ
ที่ไหนอะ
เนี่ยคลองนี้ มาที
ฝนมันตกสองวันแล้วไง
น้ำมันน้ำมันยุบอ่ะ มันตกสองทีแล้วเที่ยวแรกได้ไป
เดี๋ยว น้ำมันไม่ค่อยไหลเขาปิดเช็คตรงนู้นทางใต้ขี้เลาะไปเรื่อยๆมีกอหญ้ามีปากท่อด้วยลองดูสิล่ะอันนี้อะตีไปยัง
ตีไปแล้ว
ไปกินเนี่ย
ตีไปสามตัวแล้ว
อ้าวไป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 เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามไปดูนะครับ เป็นคลองแบบคลองปูนนะครับ ป่าย่าไม่เอาไง หมายก็เป็นคลองปูนนะครับคลองปูน เข้าหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ วิธีเลือกหมายก็ดูแบบว่ามี
มั่วๆไป
มีกอหญ้ามั่วๆไปอ่ะมั่วก็มั่ว
แต่นานกินนี่จะไม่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 ไหวกินเนี่ย
คันกี่เมตรเนี่ยอาจารย์
สี่นะ
อันนี้ใช้สี่เมตรเนี่ย
เดี๋ยวว่ามัน
สายขยาวครับ
มีแดกแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยกินแล้ววะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูตัวดิดูตัวดิ โอ้ย
ของแท้
ของแท้ของแท้ นี่เป็นไงเร็วๆเลยไม่มีตัดต่อเลยนะ โอ้ยไซส์ดีนะ ไหนเราเอาไปใกล้ๆหน้าดิ
ไม่เอาอายเขา
ไม่ให้ทิ่มหน้าสักที อุ๊ยอุ๊ยจะโดนหัวแล้ว นี่ครับดูไซส์นะไซส์สวยนะเนี่ยแป๊บเดียวเอง ถึงนาทีได้นาทีปะ
นาทีกว่า
อือหือทุนในจมวืดไปเลยนะครับ
พอแล้วนาที ต้องรองเท้าแตะเลยนะ
ต้องทุนรองเท้าแตะใช่ไหม อือหือสุดๆอ่ะ เราก็จะเคาะไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ตรงไหนเป็นหญ้าเป็นพุ่มไม้อะไรก็เคาะไปเรื่อย ง่ายๆไม่ต้องหมัก เกี่ยวไงอาจารย์ดูดิ
ไม่เกี่ยวธรรมดาเนี่ย
ให้ปลายเบ็ดโผล่
มาเรื่องโผล่
ง่ายๆ หมดตัวแล้วมั้ง
เรียกได้มา น้ำมันนิ่งเยอะ มันน่าจะกินดีอ่ะ มันเขาจะติดข้างล่างหรือ
แล้วสายหน้ายาวป่ะจากทุ่นอ่ะ
นิดเดียว
เฮ้ยหายไปแล้วทุ่นหายไปแล้ววิ่ เหยื่อไปกินแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตกหน่อย ไปตรงโถดีกว่าวะเนี่ย
ไม่ว่างอะดีช่วยงานเขา
ไม่งานใครอ่ะ
เหมือนบวช นี่ครับเกี่ยวง่ายๆเลย วับ ไม่ต้องหมักอะไรด้วย
ไม่มาใครเรียกมาหน่อย
เอาเส้นเลือดมาหน่อยหนึ่งไง
อืมเจอคนนั้นไม่ใส่เลือดกูเลยใส่ตาม กินนะ
เอาเลือดอะไรใส่อ่ะ
โอ้โห
เอาเลือดคนผ่านไปผ่านมาได้ไหม
ได้
เฮ้ยทุนหายเฮ้ยเฮ้ย ไงวะ
มันก็เล็ก
ทุนหายไปแล้ว เฮ้ยมันไม่อยู่วะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กไง
ไปย้ายที่
มาย้าย
ที่ละตัวสองตัวพอ นี่ยังไม่คนมีคนมาตกเนี่ย ถ้าไปเจอคนนั้นตกไปตก ของมหาราช ใครยังไม่รู้
นี่สายเขย่าครับ คันยาวๆมันจะเขย่าง่ายใช่ไหม
สี่เมตรเขย่าง่าย
เออสี่เมตรห้าเมตรเขย่าได้ง่าย
ห้าเมตรไม่ไหวยาวจัด
เนี่ยสี่เมตรกำลังเหมาะ เบ็ดก็ธรรมดาโชกุนเบอร์ เบอร์อะไรเบอร์สิบ
ไม่เก้า
เบอร์เก้าเบอร์สิบสิบเอ็ดใช้ได้หมดปรากฏปากกว้าง เฮ้ยหายไปแล้ว มาอีกแล้วหูเร็วๆเลยเป็นไง
ไง ไง ตอนแชมป์
นี่ใส่เขย่าครับจานแปะใส่เขย่า
อายเขาแล้วเนี่ย
จะอายอะไร เราไม่ได้ทำอะไรเราหากินเว้ย โอ้โหสามสิบแล้วมั้งน่ะ
ได้
ได้ไหมสามสิบตัวได้ไหม
ว่าแล้วมั้ง
เออ เดี๋ยวเราเทออกกลางถนนเลยไหม
เททำว่าเลย
แล้วก็นับ
ว่าสามสิบแล้ว
นี่หมายนี้คาดว่าจะมีตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แม่จาน นี่ครับปากท่อ เฮ้ยหายไปแล้วทุนหายไปแล้ว โอ้ย ไม่อยู่ เฮ้ยทุนหายอุ้ยอะไรวะจาน
ตัวมันเล็กว่ะ
คาบเหยื่อเฉยๆไม่โดนตัวเบ็ด
ตัวมันเล็ก ที่มันไม่ที่เลยอะ
ทุนไปไหนอะ
ตัวมันเล็กก็บอกแล้วตัวมันเล็ก
มาแล้ว โอ้โห
อืม
อ่ะเฮ้ย พอทอด ตัวไม่โตเลยว่าจานเนาะ สู้ตามชายป่าไม่ได้
สู้ทางนี้ไม่ได้
เฮ้ยทุนหายไปแล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรมานะ
ปากนี่โหนี่ฝีมือนะ
โอ้เกี่ยวปากว่ะไปเห็นเกี่ยวเงี้ยงแล้วก็ไม่รู้ปะโถ นึกว่าเกี่ยวเงี้ยงมาแหมตัวสวยเลยเนี่ยอาจารย์ตัวเนี้ย แจ๋วเลย สายดีอุ้ยอุ้ยมือมือมือ สายดีนะ ลองลองเอาเงี้ยงเงี้ยงมันแทงมือดิเข้าไหม
เอาดิ พุ่งใส่ผงอะ
<laughs> ร้องนี่หว่าไม่ไม่คุยไม่ต้องคุยกันเลยไม่ทักเจอก็ไม่ทักอะ โทรหาก็ไม่รับอีกอะ เจอน้าออฟพอดีเลยครับน้าออฟมากับ น้องตาลนะครับ
พ่อแท้แป๊ะนะเขาห่วง
ฮะนั่นเฮ้ยมาถึงได้มาห่วงเลยว่าของหลวงห่วงได้ไงวะ
ของหลวงห่วงได้ไงวะ
เฮ้ยของหลวงห่วงได้ไง
อ่ะเดี๋ยวไปตกหม้อบ่อหมู่บ้านบ้างแหละ
เอาแล้วมันบอกหมู่บ้าน
อ้าว
โอ้นักเลงอีกแล้วจะมาเติมมาให้ดีหรือจะร้องไห้ไปเติมไป ไม่
ของใครไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งมาให้
เฮ้ยจะมาเล่นเขาทำไมแล้ว
ฮะ
ไอ้ขวัญเขียวเลยเล่นไอ้ขวัญดำเลย
จริงกันเนี่ย
ของใครของป้าดาเขา
ใช่น่าจะมีเจริญเลย
เลยจะไปไหนเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ล้างแอร์แค่นี้มั้ง
อ๋อเห็นเราไม่ได้เลยพอเห็นเรามาเลยป่วนเลย โอ้โห
นี่น้ำไหลนี่นี่
โดดแวะไปกัน
เออเชื่อผมดิ ช่วยเคาะ
ป่วนใช่ไหมหายเลย โอ้ยเมื่อกี้ได้ตัวใหญ่นะ
โอ้โหบอกแล้วตาดาว
เมื่อกี้ได้ตัวใหญ่นะออฟ
เนี่ย
เออ
ไม่ได้กินยังไงวะ
เด็กดูเลยมากินไงแต่ทุ่นมันหายไปเลย
ไม่ใช่ที่เคยตกกันที่ผ่าไปอยู่ฝั่งนู้น เออแปลว่าจันมันกดเลยเฮ้ย
เฮ้ยทีอะกินเขา
เฮ้ยเฮ้ยเลาะมาตลอดเลย
ไปดูในถังนู้นออฟ ออฟไปดูในถังนู้น สามสิบสี่สิบเดี๋ยวมั้ง ตังด้วย
กินแล้วเงินเพื่อน ไป พ่อรู้ เฮ้ย แกงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับแดดเริ่มออกเริ่มร้อนแล้วครับจานเริ่มขี้เกียจแล้วครับเบาหวานทำท่าจะไอเบาหวานความดันมันจะขึ้น เดี๋ยวมาดูผลงานนะนี่ครับผลงาน โอ้โหเป็นไงนี่ผลงานง่ายๆนะครับเบ็ดคันเดียวนะจานยาวกี่เมตรนะสี่เมตร สี่เมตรนะแล้วก็ทุ่นรองเท้าแค่นั้นเนี่ยแล้วก็ สายหน้าก็ยาวประมาณสัก หกสิบเซนได้ไหม ทุ่นก็ทำแบบขยับได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับนี่นี่ดูดูดู ดูนี่โอ้โห โอ้โหตัวสวยๆนั่นเลย ชูชีแกงป่าสารพัด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ คลิปนี้ ทำกับข้าวกินก่อนครับ โอเค
หยิบไปเลย